Five, four, three, two, one.
สมาร์ทโฟน หรือโทรศัพท์อัจฉริยะ เป็นโทรศัพท์เคลื่อนที่ที่มีความสามารถเพิ่มเติมนอกเหนือจากโทรศัพท์มือถือทั่วไป สมาร์ทโฟนได้ถูกมองว่าเป็นคอมพิวเตอร์พกพาที่ทำงานในลักษณะของโทรศัพท์เคลื่อนที่ โดยสามารถเชื่อมต่อเครือข่ายอินเทอร์เน็ต สมาร์ทโฟนสามารถให้ผู้ใช้งานติดตั้งโปรแกรมเสริมสำหรับเพิ่มความสามารถของโทรศัพท์เอง สมาร์ทโฟนไม่ใช่อุปกรณ์สื่อสารที่ใช้รับสารและส่งสารเท่านั้น แต่สามารถฟังวิทยุ ถ่ายภาพ สามารถส่งและรับอีเมล และเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้อย่างง่ายดาย มีแป้นพิมพ์แบบเต็มเพื่อความสะดวกสบายในการพิมพ์ สมาร์ทโฟนจึงเป็นอุปกรณ์สื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ที่ตอบสนองต่อความต้องการของมนุษย์ได้ดียิ่ง สมาร์ทโฟนมีหลักการทำงานคือ เมื่อเราเปล่งเสียงคำพูดใส่ไมโครโฟนของสมาร์ทโฟน สัญญาณเสียงที่เราพูดออกไปจะถูกเปลี่ยนเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า แล้วให้คลื่นเสียงของคลื่นที่สมาร์ทโฟนผลิตออกมาแล้ว แพร่กระจายไปในอากาศ สู่ชุมสายของสมาร์ทโฟนต่อไป คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่สมาร์ทโฟนส่งออกไป และผู้รับสายรับเข้ามาขณะที่สมาร์ทโฟนทำงานนี้เองที่ส่งผลกระทบกับการทำงานของสมองมนุษย์ นั่นคือขณะที่มนุษย์ใช้สมาร์ทโฟน จะทำให้ร่างกายได้รับสารที่เรียกว่ารังสีไมโครเวฟ หากได้รับเข้าไปในปริมาณมาก จะทำให้มีอาการปวดหู ปวดศีรษะ ตาพร่ามัว มึนศีรษะ ขาดสมาธิ และเครียดนอนไม่หลับ อาจทำให้เกิดโรคสมองเสื่อม เสี่ยงกับการเป็นมะเร็งสมองได้ทั้งนี้ เนื่องจากอาจทำให้ ดี เอ็น เอ ของเซลล์เกิดการบาดเจ็บเสียหาย ซึ่งเซลล์จะบาดเจ็บมากหรือน้อย ถ้าร่างกายซ่อมแซมให้กลับเป็นปกติไม่ได้ เซลล์ที่บาดเจ็บเหล่านี้ อาจเกิดการกลายพันธุ์เป็นเซลล์เนื้องอกหรือเซลล์มะเร็งได้ ดังนั้นเราจึงควรป้องกันตนเองเพื่อไม่ให้ได้รับผลกระทบจากรังสีดังกล่าว โดยจำกัดเวลาในการใช้มือถือให้น้อยที่สุด ควรวางโทรศัพท์มือถือให้ไกลศีรษะที่สุดอย่างน้อย สอง เซนติเมตร ในระหว่างการสนทนา อย่าเหน็บโทรศัพท์มือถือไว้ที่เอว เพราะเอวมีอวัยวะสำคัญสำคัญที่ผลิตเม็ดเลือดแดงมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งร่างกาย ใช้หูฟังเมื่อจำเป็นที่ต้องใช้โทรศัพท์มือถือในระยะเวลานาน เลี่ยงการใช้โทรศัพท์มือถือขณะอยู่ในสถานที่แคบที่ทำด้วยโลหะ เช่น รถยนต์ ลิฟต์ เครื่องบิน และปิดโทรศัพท์มือถือในเวลากลางคืน เพราะคลื่น อี เอ็ม อาร์ รบกวนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รอบตัวได้ ปัจจุบันและอนาคตมนุษย์มีการพัฒนาเทคโนโลยีสื่อสารจากรูปแบบเดิมเป็นอุปกรณ์อื่นๆ เช่น สมาร์ทวอทช์ ซึ่งเป็นนาฬิกาที่บลูทูธกับสมาร์ทโฟนของเราได้ เทคโนโลยีแสดงให้เห็นความสามารถในการพัฒนาสมองของมนุษย์ได้อย่างดีเยี่ยม ขณะเดียวกันเทคโนโลยีที่มนุษย์พัฒนาขึ้นก็ส่งผลกลับมาทำร้ายมนุษย์ได้เช่นกัน หากมนุษย์ไม่มีวิธีป้องกันและดูแลตัวเอง ก็จะทำให้มนุษย์ได้รับผลกระทบจากเทคโนโลยีอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้